สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ยอน
สวัสดีครับ
เด็กๆอยู่ข้างหลังจ้ะ ไปกันดูกันเลยค่ะ เห็นเห็ดผึ้งหวาน เอามาดูจ้ะ เอามาโชว์ก่อน มาดูโชว์ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวพาไปจ้ะ พาไป โอ้ย โอ้ กูด <laughs> พี่น้อง เบิ่งดูน่ะ โอ้ กูด โอ้ กูด เห็นบ่ กูด ป๊าด เจิงเคิงเลยจ้า โอ้ บักใหญ่ บักแม่ บักเต พี่น้องเอ้ย โอ้ กูด เห็นบ่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งจ้ะ
Oi.
เก็บ เก็บ เก็บแล้วลูกแก
Amen.
ดูวิน เอา หายถือ ไป ล่างถือ ถือ เก็บ เก็บ เอากูด เก็บแล้ว ให้กูด
Oi, oi.
ถือ เอากูดจับ เอากูดจับ
Oi.
ใหญ่ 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 โอ้ เดี๋ยว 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 ให้มามาจับด้วย ให้มามาจับด้วย เบิ่งดู เบิ่งพี่น้องจ้ะ ปวด ปวดโพ ปวดโพ ยอด โอ้ กูด ทำไมหนูไม่ชาร์จ หนูไม่ เอ้ย เหรอ
Hva?
หนูสตาร์ทแล้วเหรอ
Jeg har starta.
โอเค เอา โอ้ โอ้ย พี่น้อง
Oi.
โอ้ย ใหญ่มาก ถือ ถือ ปิดกัน
Mamma, jeg ser
เขาจะมาไหม ไว้ก่อนเลย ป๊าด มาลูกมา โอ้ย ป๊าป๊าหาอีกแล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มันดูด มันดูดถือ
Det var edderkoppvev.
โอ้ edderkopp อ้าวลูกอ่ะ เอาก็ถือ
Edderkoppvev.
ถือ มันดูด มันดูดถือแลน มันดูดถือแลน มันดูดถือแลนเลยบัดนี้ <laughs> มันดูดถือแลน Ikke mista นาย มันดูด
Dere.
เดี๋ยว เห็ดมะนาวจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดมะนาว ของแซ่บ ของนัวจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ มาเลยลงมา หาคันทะเลนกัน อยู่นี่ค่ะ นี่ทุกปี มาลูกมา มาดูว่าปีนี้มันจะใหญ่หรือยัง ว่าเดี๋ยวมาจะเทื่อค่ะปีนี้ กุดขึ้นมากุด เอ้า ปีนี้ก็บ่เห็นมีพี่น้อง ฮะ ว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วบ่ โอ้ย ปีนี้ไม่มีเลย อุ้ย เห็นสเตนซบ สเตนซบ เห็ดอันนั้น เห็ดอันนี้ เห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดนางไก่ปานกันหลายจ้ะ แต่ว่าคือบ่เห็นปีนี้ แสดงว่าเจ้ามาเก็บแล้ววะ โอ้ โอ้ ลืมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะ ลืมจ้ะ นี่ค่ะ พอแล้ว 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 แต่ว่าบ่หลายค่ะ สงสัยเขาเจ้ามาเก็บเอาไปแล้ว นี่ ดอกยังน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ แสดงว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วล่ะ เขาเจ้าเหลือไว้นี่ค่ะ นี่ เก็บไปกิน เก็บไปกิน ดอกส่ำนี้ค่ะ กินแซ่บ ดอกใหญ่ๆ ก็ไปขายจ้ะ พู้นข้างหน้าเฮาก็มี นี่ค่ะ ข้างหน้าเฮาก็มีจ้ะ ป๊าด เมื่อก่อนนี่เป็นกากสากอยู่เด้จ้ะ เมื่อก่อนนี่แหม หลายโพด ดอกงามๆ บ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะ บ่ได้เอากล้องหน้ากันมา ลูกชายใส่กล้อง ใส่กล้องพี่แม่จ้ะ ถ่ายคลิปเพิ่น มันขาพี่น้อง งามคัก พี่จ้ะ เก็บค่ะ เต็มกะต่าก็จะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใหม่ โอ้ พี่น้อง มันยังน้อยอยู่จ้ะ นี่แหม แต่ว่าฮอยเขาเจ้ามาเก็บแล้วเด้อ จะให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ ฮอยเขาเจ้ามาเก็บแล้ว เป็นพ่อดอก บ่มีแล้วจ้ะ เห็นบ่ ให้เจ๊ถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะ ฮอยเขามาเก็บไปกินแล้ว นี่ เขาเจ้ามาจกไปแล้วจ้ะ เขาก็สิเอาแต่ดอกที่มันนี่ไว้ เห็นบ่ เขาเจ้าเก็บไปเรียบร้อย เห็นไหมคะ อุ้ย ฝรั่งเขาเจ้าก็หากินค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ เขาก็จะเหลือไว้ บ่เก็บไปหมดค่ะ ไปหาหม่องที่มันดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยทิ้งไว้ซะก่อน พุ้นนะคะ เขาเจ้าเก็บไปหมดแล้ว นึกว่าจะสิมาทันจ้ะ มาไม่ทัน เห็นบ่ หมดอุยปุยแล้วพี่น้องเนี่ย เขาเก็บ เก็บใหม่ๆ นี่จ้ะ เก็บใหม่ๆ เลย โอ้ย จะสิได้ไปบอกเพิ่นแหน่ว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้ว บ่เหลือแล้วจ้ะ มันเลาะ พาหน่อยมันเลาะซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย ป่าอยู่บ้านเจ้าของก็มีอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเลาะ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งป่าใหม่ นี่เจ้าเก็บไป เก็บไปให้จากข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ บอก เขาจะมาเก็บ เก็บไปเรียบร้อย โอ้ย มาไม่ทัน เก็บคือเก็บฝ่าวๆ ติวะ นี่ เห็ดเหี่ยเห็ดหยังกันหมดนี่ค่ะ ส่งเก็บฝ่าวๆ ไหม เพิ่นก็เห็ดแตกบุค่ะ ไม่ใช่ฝ่าวเก็บฝ่าวไปแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ก็งามๆ จ้ะดอก นี่ ดอกกำลังสวยๆ ดอกซ้ำนี่กำลังกินกรอบๆ เลยจ้ะ เอาไปผัด นี่ค่ะ นี่พ้ออีกจุ่มหนึ่ง อู้ อย่างงามเลยพี่น้อง อุ้ย อู้ เขาเจ้าเก็บแต่ข้างล่างค่ะ ข้างเทิงนี่เขาเจ้าพันธุ์มา นี่ เดี๋ยวตี้ให้เบิ่ง ตี้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อู้ พุ้นนะคะ พุ้น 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 เห็นบ่เป็นเวิ้งเลยพี่น้อง พุ้น ลามไปพุ้นค่ะ พุ้น ลามไปพุ้น ลามไปพุ้น เอาเก็บ เก็บพี่น้อง เก็บ ตี้อยากตัดขาพี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ มันอันนี้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวตัดขาให้เบิ่งจ้ะ เอาทิ้งไว้ก่อน ปุ๊บ นี่นึกว่าจะสิบ่มีให้เฮาเก็บพี่น้องเอ้ย ได้เก็บได้ตื่นเต้นอยู่จ้ะ ชุบ ใส่ตีบ่มาเก็บนำ จักเพิ่นถ่ายอีหยังดอกค่ะ สวยๆ โอ้ย สวยแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ ชุบ ชุบ สวยแฮง สวยแฮง โอ้ย ตก ตก นั่งใหม่แป๊บนึงค่ะ ใส่นอกมีดบัดนี้ ตัดขาจักหน่อยก่อนพี่น้อง อุ๊บ นี่ มันอยู่ในอันนี้ มันบ่ได้ทำความสะอาดยากเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้มอดนี่จ้ะ นี่ อุ๊บ นี่ค่ะ มื้อนี้ใส่ไม้กันสั่นไคแน่จ้ะ ก็สิบ่ค่อยไหวปานใด กล้องสิบ่ค่อยไหวปานใดค่ะ ที่จริงย่างไปทางเทิงก็มีอีกเด้อพี่น้อง แต่ตีก็สิเก็บเอาส่ำนี้ ก็สิลงไปแล้วจ้ะ อุ้ย บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นโดนค่ะ เพิ่งเอามาใส่พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะเอามาใส่นี่จ้ะ พอดีลูกยึดกล้องไปก็เลยได้ใส่ไม้กันสั่น งามจ้ะ ไม้กันสั่นนี่เราบ่ค่อยได้ใส่ มันก็บ่ถนัดมือปานใดเด้อจ้ะ เนี่ย งามค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ด ตี้เก็บเห็ดตี้มักเก็บตรงโคนมันจ้ะ บ่ค่อยเก็บหยุมเอาดอกมันปานใด ถ้าแบบบางเทื่อถ้าดอกมันนั่นนี่ ดอกมันเตี้ยแฮงก็หยุมเอาหัวมันอยู่ แต่ว่าถ้าดอกมันสูงๆ ตี้มักเก็บใต้โคนมันนี่ มันค่อยได้ฟีลพี่น้อง มันม่วนเด้อจ้ะ ถ้าเก็บบนหัวมันเห็นแต่มือน่ะเนาะ คนเบิ่งก็บ่ฟีลปานใดค่ะ นี่ นี่ นี่เห็นบ่ อุ้ย กล้องหมุนไปหมุนมาอยู่ ถือดีๆ ก่อน นั่น เมื่อกี้ได้เห็ดผึ้งหวานมาดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แนมไปจื้อคืออยู่ อันเพอเวอร์อยู่ไหมล่ะ จื้อคืออยู่เพิ่นว่า เพอเวอร์อยู่ ใส่ตีนเต้นว่าซั่น ปวดหัวหน้าคุณพี่น้อง เดี๋ยวพาไปอีกจ้ะ เดี๋ยวพาไป เด้อ เด้อ นี่ เป็นกออยู่จ้ะ เห็นปะ งามๆ เลยพี่น้อง คลิปนี้สิสั้นสิยาวก็อย่าว่าตี้เด้อจ้ะ เพราะตี้เก็บตรงนี้ตี้ก็จะไปมาค่ะ อาจสิบ่ได้สั้นยาวปานใด ป่าที่เฮามาก็จะเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ขึ้นไปพู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งค่ะ พู้น ขึ้นไปข้างเทิงพู้นจ้ะ พู้น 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 จ้ะ ย่างค่ะ ย่าง เห็นเห็ดก็เก็บ ย่างไปเรื่อยจ้ะ ข้างหน้าพี่น้อง ข้างหน้า เดี๋ยวๆ นี่จ้ะ นี่ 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 นี่ค่ะ จึงผึ้ง จึงผึ้ง นี่ ดอกกำลังงามเลยค่ะ ป่านี่ นี่ค่ะ ดอกเห็ดกำลังสวยๆ เอา เห็ดผึ้งหวาน เห็ดหนังไก่ก็มีเลยค่ะ ป่านี่ ปึ๊บ ให้ก็ได้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ติ๊นเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ คลิป พาพี่น้องมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเนาะ มีใส่แล้วพี่น้องนะ ขึ้นไปอีกค่ะ พาปีนเขาไปปิดก่อน เจอเห็ดหนังไก่แล้วค่ะพี่น้อง แม่นบ่ ว่าแม่นเด้อค่ะ แม่นค่ะ อย่างงามเลย เห็ดหนังไก่ป่านี้สวยๆ อุ้ย ไม่ได้เจตนาค่ะพี่น้อง นี่กำลังอ่อนเลย ตะกร้าตีค่ะ ลูกชายเอาน้ำมาให้ ลูกชายว่า ถ้าเจ้าหิว มาถ้าเจ้าว่าหิวน้ำกินน้ำนี่เด้อ ซั่นว่า เอาถึงตะกร้าให้แม่จ้ะ ย้านแม่หิวน้ำ ไป เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดไตเบื่อ อุ้ย เห็ดอันนี้กำลังสิออกพี่น้อง นี่ค่ะ ทะลักคันทะเลนละ นี่กำลังจะออก อีกเดือนหนึ่ง บ่ถึงเดือนหรอกค่ะ ได้เก็บแล้วเนาะ โอ้ย ตีพ่อเห็ดตีจ้ะ ข้างเทิงก็เป็นเห็ดผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่ ข้างเทิงเป็นเห็ดมันปู โอ้ ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง นี่ ขากันจ้า ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อที่พ้อเห็ดมันปูอยู่นี่จ้ะ งามๆ นี่ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง ดอกสวยๆ โอ้ ดอกน้อยๆ ก็ยังอยู่ตอนนี้ โอ้ เห็ดผึ้งหวาน แม่นบ่ บ่แม่น โอ้ย นึกว่าเห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอเคจ้ะ ไป เอาหน่อยทิ้งไว้ก่อน ไปอีก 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 นี่ค่ะ เห็นอยู่ถนนนี่พี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย นี่ค่ะ เป็นตาอยู่ นี่ค่ะ ดอกมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างจ้ะ อู้ ฝุ่นข้างหน้าก็มีพี่น้อง เดี๋ยวๆ เลาะหาตัวนี้ก่อนจ้ะ ข้างหน้าก็มีค่ะ เดี๋ยวเก็บข้างล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างเทิงพุ้นจ้ะ โอ้ย มันลายคักพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปู มันได้ก็ออกค่ะ นี่ข้างล่างที่เห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกมันงาม มันเสียหน่อยนี่ เสียหน่อยเด่นกันจ้ะ ดอกสวยๆ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ไป ไปข้างหน้าอีก เทิงอีกจ้ะ เทิงอีก เทิงอีก เห็ดนางไก่ได้ดอกเดียวจ้ะ ได้ไปหาเห็ดเผิ้ง ก็บ่เห็นมีจ้ะ เห็ดอยู่นี่ อุ๊บ อยู่ไสล่ะพี่น้อง เอา เมื่อกี้เห็นอยู่นี่แหม หายตัวได้บัดนี้ เอา เห็ดหายตัวได้ค่ะพี่น้อง เอานี่เด้ โอ้ย สงสัยพี่น้องเห็นก่อนตีแล้ววะ นี่พี่น้อง นี่แหม นี่จ้ะ เห็นปะ ดอกน้อยๆ เอาไว้ค่ะ เผื่อได้มาเล็มอีกเนาะ สักรอบหนึ่ง ไป สวยๆ ค่ะ ไปอีก ไปอีกพี่น้อง ตีเหมือนกล้องสร้างกล้องเร็วก็อย่าว่าตีเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้บ่แม่น บ่แม่น ไปเทิงพุ้นที่เห็นบักกายหนึ่งค่ะ ไป ไป เห็ดอีหยังนี่ เห็ดกินบ่ได้ พู้นค่ะที่พ่อ อยู่เทิงพี่น้อง ไปทางไหนฮึ อุ๊บ ไม้กันสั่นนี่มันสิ อันกันให้ตีบ่ค่ะ ตีสั่นไม้ก็สิสั่นนำแล้วล่ะ เนาะ พู้นน่ะ ข้างเทิงพู้นแม่นบ่ มันแม่นเจ้าของเว้าเอาเองพี่น้องเอ้ย แม่นหม่องนี้บ่ล่ะคะ น่าสิแม่นอยู่เด้ แม่นอีหลีจ้ะ หม่องนี้ละ จำได้อยู่ ว้าว เป็นฮอยอิหยังมาเฮ็ดมันแตก ฮะ นี่ค่ะ ฮอยสัตว์หรือฮอยหยังเนาะ เสียงหอบก็สิแฮงแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขึ้นมาไกลเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาสูง ลองดู นี่ อยู่ในใดก็บ่เอาดอก ในโพดในโพ นี่ค่ะ มันเสียเห็นบ่ ฮอยสัตว์ป่าแล้วว่าย่างมานี่ค่ะ ที่คิดว่า พู้นน่ะพี่น้อง เสียไปหมดแล้วค่ะ เห็นบ่ ข้างในพู้นจ้ะ แดด แดดฮ้อน นี่ เต็มตะกร้าก็ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาสิรอโดนจักหน่อย นี่ข้างล่างนี่มันเสีย มันบ่เอาค่ะพี่น้อง เอาใหม่ มันหลายเด้อพี่น้อง แต่มันโดนอีหยังเหยียบมาบุจ้ะ บ่ เน่าเสียแตกหมดจ้ะ ตัวอะไรเหยียบมาก็ไม่รู้ นะ ข้างในก็แม่นพี่น้อง นะคะ ทางที่เราจะลงไป ชันแน่เด้อจ้ะ ปุ๊บ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ข้างล่างพุ้น พ่อใหญ่พ้อเห็ดจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บตัวนี้ลงไปหาลาว โอ้ พ่อใหญ่วะ พ่อใหญ่วะ ข้อยเห็น อู้ ข้างหน้า ย้อนไอ้สีทองวะซะ โอ้ พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ บัวพ่อใหญ่แล้ว ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาค่ะ นี่ ดอก พอย่างขึ้นมาก็เห็นทองแล้วว่ะ <laughs> ทองเห็ดจ้ะ เห็ดเหลือง เก็บไปขาย ถ้าตัวใดมันน้อย ดอกมันบ่งาม เฮาก็เอาไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้อง แต่ดอกมันงาม เฮาก็เอาไปขาย มันได้ราคาค่ะ เอาจ้ะเนาะ แล้วการที่ตีล้างน้ำเนาะจ้ะ น้ำอยู่นี่มันบ่แพงเด้อค่ะพี่น้อง บ้านเฮามันบ่แม่นน้ำประปาคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันมาจากทะเลแน่ มาจากหม่องหั้นหม่องนี้แน่ จากบนเขาแน่เนาะค่ะ มันก็สิถืกน้ำอยู่ทางนี้ ยามเฮาล้างก็ล้างน้อยๆจ้ะ ล้างผ่านๆซื่อๆเนาะ ก็บ่พอเปียงค่ะ นี่ ปีนี้ตีเก็บค่อนข้างจะเก็บเห็ดนำ เก็บหมากไม้ขายนำเนาะจ้ะเนาะ หารายได้เสริมพี่น้อง เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดงานคือจั่งทางอื่นเพิ่น ตีกะมีแต่รายได้จากยูทูบทางเดียวเนาะค่ะ ถามว่าพอกินบ่ กะพออยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่มีแบบ บ่มีเหลือให้เก็บจั่งซี้นะ เก็บก็ได้เก็บน้อยจั่งซี้นะคะ รายได้ยูทูบก็บ่ได้หลายนะพี่น้องเนาะ ได้มาก็ใช้จ่ายไปค่ะ คุณสามีก็บ่ได้ร่ำได้รวย พอได้ให้หลวงหลายนะพี่น้อง แต่พอมีพออยู่พอกินจ้ะ ผัวก็ได้ เว้าไปก็ยาวไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บไปเฮ็ดไปนำก็เป่าให้นั่นอันนี้ไปนำปะ ปูนพ่อใหญ่ของนาง ยูเก็บเสร็จแล้วเหรอ ดอก เดี๋ยวไอ้คำจ้ะ เอาพาไปนอนต้นไม้ พาไปนอนนางชนต้นไม้ซ้ำค่ะ I walk this side, have people take already.
Huh?
Have people take also. เก็บให้แน่ โอ้ย ยูเก็บเลย อย่า อย่า ยูเก็บเลย ปุ๊บ ใส่ยูเส้นเหลืองเออเฮอ
And how come I
อ่ะ เก็บ อันนั้นสีเหลืองเออเฮอเลย
Huh?
Where you see ทอง You go me.
When I stay Tanon, I see sunshine shining for tong.
Okay.
I gonna show you.
โอเค เอาเก็บ
Gonna show you tong.
อ๋อ ทำไม ขูด
It's a very good eye for tongue.
โอเค ทองนี่เหลือทองเห็ด
Tongue head.
<laughs>
Head tongue.
โอ้ยสีหมออยู่ข้างล่าง
You're not seeing this one I see.
นี่นี่นี่ข้างล่างไอ้สีนี่โอ้ยโอ้ยยูโชว์ไม่ทองปัญญาจะโชว์ตีทองจ้ะ
Because I stay rotten and I looking for
อ๋อ I not come this way. ไปดูแวยูทอง <laughs> ไปดูแวยูทองโอ้ย
Walk down here, you're gonna see tongue. Walk down here and you're gonna see tongue. Careful with your feet.
โอ้ยาไม่ซีซีแล้วเลย
I see from
อุ้ยสวย
<laughs>
ดอกสวยสวยพี่น้อง
And other side have a segus also.
ยาสวยจ้ะมึงถ่ายทองให้เล่ากันค่ะโอ้ก็ไม่ถ่ายแล้วลูกพูดฮะ
Stop filming.
ไหนใครน่าสตานี่ลูกชายกับข้าตะเลนกับน้องอยู่จ้ะแล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยจุ๊บดอกเล็กๆเอาไว้ก่อนดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยดูย้อนสวยสวย
Very so.
ไม่ได้สวยทำเทคหน่อยหนึ่งเทคตามเขาแล้ว
You're gonna drive up. Oh, you're full already.
อย่าไอโฟนอะไรเลยมันหลายเลยพี่น้องสวยป่ะชุบชุบว้า
Come in. That one gonna stay?
Yeah, leg one stay. Leg one stay.
This leg also?
No, this one not leg. <laughs> มันยังมาซอยเก็บได้ยังบางคนเห็นพญายนางแนมตีบอกว่า อันผัวคือขี้คร้านแท้ว่าซั่นวะคือบ่เก็บซอยเมียว่าซั่นวะบางเทื่อตีบ่ให้เราเก็บเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งดอกเฮ็ดจ้ะไม่ย้อนเนี่ยบางเทื่อตีบ่ให้ เราเก็บ
But I like most this one.
จ้ะใส่ที่ไหนดูใส่นี่พญายมักใส่นี่จ้ะพี่น้องก็เห็นแต่ตีเก็บดอกน้อยๆพญายเรามักกินจ้ะพี่น้องมันกรอบเหลืองหัวเหลืองอ่ะ เนาะ
Hiding?
ปัญญาบ่ได้ขี้คร้านเนาะจ้ะแต่ว่าบางเทื่อติบ่ให้เราเก็บติอยากถ่ายอยากเก็บเด้อเนาะ นกสิมักว่าให้ติว่า ข่อยเป็นคนหาเจ้าเป็นคนเก็บ ฝรั่งเก็บบ่ได้แล้วว่ะ <laughs> Talk about I say you not take first me. <laughs>
That's gonna be video if I take.
เออ
Okay.
เพราะว่าตีอยากเฮ็ดคลิปก่อนนั่นนะพี่น้อง นะไม่เอาอันนี้ไม่เอา I see more สวย but I not take also this today. ไป ไปบ๊ายบาย
Bye bye.
ใช่แต่ละบ๊ายบายคุณลุงคุณป้า ใส่หันมาที่ละบ๊ายบายโชว์เห็ดด้วย <laughs> ตาไม่ดีตาไม่ดีตา <laughs> ไปค่ะพี่น้อง ไปจ้ะ